เราจะมาซักกระเป๋านักเรียนนี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มซักกัน
น้ำเต็มเต็มเท้าเลยของพลอยโอ๊ยหนักหนักเอาน้ำออกเอ้ยช่วยหน่อย
อันนี้กระเป๋าใครก็ไม่รู้ เอ้ย
ช่วยหน่อย เอ้ย เอาน้ำ
อืม
เอาน้ำมาไม่หมด ว่ายังจะเข้า
โอ้โหอะไรเนี่ย
ต้องเอาของข้างในออกให้หมดก่อนนะ เออ เทออกมา แล้วก็ใช้แปรงขัด ช่วงปิดเทอมให้เด็กๆทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะคะ
โอ้ย
เตรียมพร้อม
ขาดอะไรอย่างนั้นน่ะ
ค่อยๆขัดลูกค่อยๆขัด อ้าวพี่โอไม่เอาแปรงอันใหญ่ใช้แปรงสีฟันอันเล็กมันจะขัดอะไรได้เนี่ย
อันนี้มันอ่อนน่ะ
ทำไมไม่เอาแปรงอีกอันมา แปรงแข็งๆอ่ะ
มันไม่มี
มีไม่ใช่เหรอ
มีสิ
ไม่มี ต้อง
แปรงให้ทั่วลูกแปรงให้ทั่ว
ซัก ข้างในด้วย
วางกับพื้นก็ได้
ไม่พออยากวางตรงนี้ แล้วตีฟองอ่ะ ตีฟองเยอะ
เอาแต่ตีฟอง
ต้องรีบซักนะ เดี๋ยวแดดหมดก่อนนะ
ตีฟองนิดหน่อย ก็แช่ แล้วก็มาขัดต่ออ้าวอะไรอะอะไรอะสีชมพู คืออะไรอะ
อะไร
จับไม่ได้จับไม่ได้ ไหนอะ
อันนี้น้องพลอยคือเล่นน้ำแล้วนะ ไม่ใช่ขัด เปลี่ยนขัดที่อื่นได้แล้วไม่ใช่ขัดที่เดิมลูก ขัดตามสาย ข้างหน้าข้างหลัง ข้างนอกข้างในให้ทั่ว
เอาตรงพื้นเลย อ่ะ
ยกมา
น้ำติดกระเป๋าพลอยเลย
โอ้ยไปวางทำไมตรงพื้น วางตรงพื้นให้มันสะอาดสะอาด
ตรงไหนตรงนั้นเหรอ ไม่ต้องเอาวาง
วางนี่แหละ วางในกระมังนี่แหละ เอาคว่ำลงด้านหลัง ขัดด้านหลังมั่ง
โอ้โหด้านหลัง อ้า
พลอยขัดพลางๆไปก่อน เดี๋ยวให้พี่โอช่วยขัด น้องพลอยไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย นะ
ก็มันอยู่ที่โอจะไม่เปียกคนเดียวเลยเหรอ แม่
ล้างน้ำให้สะอาดแล้วจะได้ไปตาก
เดี๋ยวเราจะล้างข้างนี้ก่อน แล้วก็ล้างข้างนี้
ซักกันเทอมละครั้ง
ต้อง โอ้ โย คือต้องควักกระเป๋าออกมา
เสร็จแล้ว
พอควักได้เหรอนู่น
ควักให้หน่อยโอ
ไปเอาไม้แขวน
สะอาดแล้ว
กล่องโอมีเศษซากออกมาด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปตากกันไป
เราตากแบบคว่ำลงดีกว่าพี่โอมันจะน้ำจะได้สะเด็ดน้ำนี่ไง
คว่ำลงเหรออ๋อ
คว่ำแบบนี้
เปลี่ยน